ในยุควิกตอเรียซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง เป็นช่วงเวลาที่สำคัญในประวัติศาสตร์อังกฤษ ภายใต้การปกครองของสมเด็จพระราชินีวิกตอเรีย ประเทศอังกฤษเติบโตขึ้นเป็นอาณาจักรที่มีอำนาจมากที่สุดในโลก การปกครองของพระองค์ถือเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง เทคโนโลยีใหม่ๆ การศึกษาและวรรณกรรมก็เฟื่องฟูในช่วงนี้ วิกตอเรียได้สร้างความมั่นคงให้กับประเทศ โดยมีการปรับปรุงระบบการศึกษาและสาธารณสุข รวมถึงการส่งเสริมการค้าและอุตสาหกรรม ด้วยเหตุนี้สังคมอังกฤษจึงมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สิทธิสตรีเริ่มได้รับการพูดถึงมากขึ้น หนึ่งในนั้นคือการรณรงค์เพื่อสิทธิในการลงคะแนนเสียง อย่างไรก็ตาม ทางการเมืองก็ไม่ปราศจากความท้าทาย ความไม่เท่าเทียมในสังคมยังคงมีอยู่ และการขยายอาณานิคมส่งผลให้เกิดขัดแย้งในระดับโลก แม้ว่าราชินีจะมีอำนาจอย่างมาก แต่การปกครองในยุควิกตอเรียก็สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของสังคม และการพัฒนาในขณะนั้น ยุคสมัยนี้ยังมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมและการเมืองของโลกมาจนถึงปัจจุบัน